สวัสดีค่ะ วันนี้ PloenSiri Channel ของเราขอแนะนำคาเฟ่ริมทะเลสุดชิคสุดชิลให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นี่ก็คือซีร์ หรดีค่ะ อย่าพูดผวนกันเลยเดี๋ยวตกใจ คาเฟ่นี้ตั้งอยู่ที่หาดแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ภายในคาเฟ่ยังมีพูลวิลล่าสุด p r i v a t ให้คุณได้พักด้วยนะคะ ส่วนวิวรอบคาเฟ่นั้นเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะ คือดีคือสวยค่ะ ติดชายหาดริมทะเลกันไปเลยจ้า ที่ถ่ายรูปไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเรือใบสีขาวแดงตรงนู้นเห็นไหมคะ ถ่ายแล้วเนี่ยรูปออกมาสวยมากๆเลยนะ คาเฟ่เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยจ้ะ คาเฟ่ของเขามีที่ให้เลือกนั่งมากมายหลายที่เลยค่ะ แถมยังเป็นคาเฟ่ที่สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้ด้วยนะ ไม่รอช้าค่ะ เปิดเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ Oh my god คือการตกแต่งดีงามคือสวย